ฮายเพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ๊ะ วันนี้จะมากินเมนูฉลอง 800,000 sub นะครับผม เมนูนี้เป็นเมนูที่เพื่อนหลายคนเห็นพ้องกันว่าฉ่ำเมนูนี้อลังนะครับผมแล้วก็เป็นหนึ่งในเมนูที่ดมกินแล้วรู้สึกแบบสุดๆเลยนะ แน่นอนนะครับผมวันนี้ฉลอง 800,000 sub นะเราก็เบิ้ลความอลังเข้าไปอีกนะครับผมใช้พริก 200 เม็ดนะเพื่อนนะแล้วก็ใช้กุ้งที่แบบใหญ่เท่าแขนได้เลยนะครับผมเป็นกุ้งลายเสือที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เคยกินมาเลยนะครับเขาจะแบบเป็น 3-4 ตัวโลอย่างเงี้ยเพื่อนเป็นกุ้งลายเสือที่แบบมหึมาใหญ่ ใหญ่ยักษ์เลยนะครับผมข้างๆตรงนี้มีผักกาดหอม radish แล้วก็ baby cos นะครับผมแล้วก็มีขนมจีนไว้สวบสูตรสูตรด้วยนะครับผมแล้วก็มีซุปผักนะครับผมต้มมาจนหวานเลยนะแล้วก็น้ำแก้วใหญ่นะครับผมทุกอย่างพร้อมแล้วเรามากินฉลอง 800,000 sub กันเลยนะครับ โอ้ย กุ้งตัวใหญ่มาก น้ำปลาร้าแซ่บมากเพื่อนจ๋าใส่พริก 200 เม็ดนะเผ็ดเผ็ดขึ้นไปอีกนะแต่ว่าปังชอบ ส่วนน้ำซุปร้อนๆนะครับผม ดีมาก โอ้ เป็นหนึ่งในคลิปฉลองซับที่สุดยอดอะ อร่อย baby cos นะครับผม สุดๆเลย เป็นเมนูที่แบบฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อะไรประมาณนี้นะ เขาอร่อยมากเลยอ่ะ น้ำนิดนึง เขาจะเป็นเมนูที่แบบ ตัวกุ้งอ่ะตัวกรอบๆแล้วก็สดๆแล้วก็กินกับน้ำปลาร้าที่แบบเปรี้ยวหวานมันเค็มไม่ให้เปรี้ยวหวานมันเค็มสิเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด ครบ คือกินแล้วอาจจะไม่ได้บรรยายรสชาติมากนะเพื่อนนะเพราะว่า รสชาติแล้วก็ความนัวมันแบบเห็นแล้วรู้เลยนะรสชาติจะประมาณไหนนะครับผมแซ่บแซ่บมาก มันผัก ก็เผ็ดดีมาก น้ำซุป เป็นการกิน800,000ซับที่อลังนะเพื่อนนะสุดๆเลยเมนูนี้ อยากขอบคุณทุกคนนะครับผมสำหรับ 800,000 ซับนะเพื่อนนะโดมจะเป็นคนหนึ่งที่แบบโดมจะขอบคุณเพื่อนๆตลอดเวลานะครับผมแล้วก็โดมจะบอกทุกคนตลอดเวลาว่าโดมรักทุกคนมากนะครับผมโดมรู้สึกว่าโดมเป็นคนหนึ่งที่แบบมาไกลนะครับผมตั้งแต่เด็กๆคือโตขึ้นมา อาหารแล้วก็การกินอ่ะเป็นอะไรที่แบบอยู่คู่กับเรามาตั้งแต่เด็กเลยนะครับผมช่องดมข้าวจะเป็นช่องที่ทำให้เราแบบเป็นตัวของเราได้ แบบ 100% เลยนะครับผมแล้วก็ทำให้ทุกคนรู้จักตัวตนของเราแล้วก็ดีใจที่แบบคือมีคนรักเราเยอะขนาดเนี้ยรู้สึกดีนะครับ <laughs> น้ำตาก็จะคลอคอนิดนึงเพราะว่าแบบตั้งแต่เด็กจนโตอะไรเงี้ยคือโดมเป็นคนหนึ่งที่คือโดมชีวิตโดมผ่านอะไรมาเยอะมากนะครับผมพอเรามาถึงจุดนี้อะไรเงี้ยมีคนที่แบบรักเราเยอะขนาดนี้นะครับผมแล้วก็เข้าใจในแบบความเป็นตัวของตัวเราเนาะบางทีโดมไม่ได้แบบอธิบายมากว่าแบบโดมเป็นคนยังไงนิสัยอะไรยังไงแต่ว่าคือทุกคนเหมือนแบบเหมือนรู้จักเราจริงๆอะไรเงี้ยนะครับผ่านช่องทางนี้นะก็ รู้สึกดีอ่ะ รู้สึกทัชนะครับผมก็ <laughs> อาจจะแบบ น้ำตาคลอมีความแบบนะไม่ว่าหรอคนอะไรยังไงกินอยู่ดีมาน้ำตาคลอไม่นะเพื่อนนะคือมีความสุขนะครับผมแล้วก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยนะครับเรามากินต่อกันดีกว่านะเพื่อนนะเดี๋ยวพูดต่อไปเดี๋ยวน้ำตาแตกนะเพื่อนนะมีความน้ำตาแตกอะไรยังไง เพื่อนดูสิจะไม่ให้แบบ ร้องว่าฉ่ำได้ไงเนาะ ไม่ให้รักได้ไงเนาะเมนูนี้นะเพื่อนนะ กินคำเดียวไม่หมดเพราะใหญ่มาก ความรู้สึกที่แบบเวลาเรากินของอร่อยๆนะเพื่อนนะมีความสุขจริงๆนะเพื่อนนะมีใครเป็นเหมือนกันไหมครับผม คือเขาเรียกว่าอะไรกินแล้วแบบคือมันเลิศอะแล้วความรู้สึกความสุขเราก็จะมานะเพื่อนนะ ปังนะเพื่อนนะเวลากินของอร่อยว้าว อร่อย กุ้งอร่อย ใหญ่มาก ต้องสามคำอ่ะเนี่ย กุ้งตัวสุดท้ายของเราแล้ว นี่นะคะคำสุดท้ายแล้วนะครับ อร่อยมาก ขอบคุณนะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนครับกับกุ้งแช่น้ำปลาร้าพริก 200 เม็ดนะครับผมกุ้งยักษ์ๆนะกุ้งลายเสือฉ่ำๆจิ้มกับน้ำปลาร้าสุดยอดนะครับผมเป็นการฉลอง800,000 sub ที่แบบอลังแล้วก็ฉ่ำมากเลยนะเพื่อนนะยังไงวันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมวันนี้ดมลาไปแล้วนะครับขอบคุณสำหรับทุกการรับชมทุกกำลังใจเลยนะครับบ๊ายบายครับ